ค่ะ แล้วก็ในหัวข้อต่อไปนะคะเซียนท่านต่อไปค่ะ ก็คือคุณอนิวัฒน์ไพดำค่ะพี่อนิวัฒน์เป็นประธานสถาบันการจัดการธุรกิจข้าวชุมชนจังหวัดลพบุรีค่ะ แล้วก็เป็นประธานศูนย์ข้าวชุมชนของเขตภาคกลางนะคะ ถ้าพูดถึงในส่วนภาคจังหวัดลพบุรีเราจะมีพันธุ์ข้าวที่โดดเด่นก็คือพันธุ์ข้าวดำละโวค่ะ ขอเชิญพี่อนิวัฒน์ค่ะ พี่อนิวัฒน์อยู่ไหมคะ
ครับสวัสดีครับเอ่อ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็อีกอีกสถานะหนึ่งก็เป็นนักศึกษาอ่า ของสถาบันนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นคณะกรรมการสถาบันอ่าธุรกิจข้าวชุมชนนะครับของจังหวัดลพบุรีซึ่งอ่าในในพื้นที่ของอ่าลพบุรีเองนะครับขออนุญาตท้าความนิดหนึ่งเป็นพื้นที่อ่า ในเขตชลประทานและนอกเขตชลประทานอยู่ในอยู่ในจังหวัดเดียวกันครับซึ่ง พื้นที่ นอกเขตชลประทานเนี่ย เราก็มีการส่งเสริมนะครับให้มีการปลูก ข้าวนะครับ ข้าวพื้นเมืองหรือข้าวพื้นถิ่นนะครับ หรืออีกหลายท่านอาจจะเรียกว่าข้าวประจำถิ่นประมาณนี้นะฮะซึ่ง ใน พื้นที่ดังกล่าวนะครับเราก็มีการ สนับสนุนส่งเสริมให้ มีการเพาะปลูก หลากหลายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับกขสี่สิบสามนะครับแล้วก็ ดำละโวนะอันนี้ก็ยังเป็นข้าวประจำถิ่นซึ่งก็ดำเนินการกำลังดำเนินการนะฮะที่จะขอเป็น สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือค่า จี ไอ นะในในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งในในพื้นที่ นอกเขตชลประทานเหล่านี้นะครับ ก็มี การปลูกพันธุ์ข้าวหลากหลายหลากหลายสายพันธุ์นะครับซึ่ง ก็จะเป็น จุดเด่น ในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ที่ ผลิต โดย เป็นเป็นเป็นข้าวอินทรีย์นะครับซึ่งก็ได้ รับรองรับรอง ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ ส่วนผลผลผลิตนั้นก็อยู่ใน เกณฑ์ที่ ค่อนข้างที่จะน่าพอใจ สำหรับเรื่องหัวข้อในวันนี้นะครับก็คือ การจัดทำนะครับแปลงเมล็ดพันธุ์ขยายชั้นพันธุ์ขยายของ ข้าวประจำถิ่นนะครับซึ่ง ในในปัจจุบันนี้ในพื้นที่ เองนะฮะก็ ก็ดำเนินการครับนอกนอกจากผลิตในในเรื่องของการแปรรูปแล้วเราก็ยังมีแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ ซึ่งก็ สามารถที่จะ จัดจำหน่ายหรือแบ่งปันไปให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มีความสนใจนะครับได้ได้เพาะปลูกกันออยู่อยู่เนืองๆนะฮะเพราะว่า ก็ มันเป็น ลักษณะ ประจำถิ่นจริงๆนะเพราะว่า ในหลายๆพื้นที่ในหลายจังหวัดเองในในแต่ละและพื้นที่ของตัวของของท่านเองนะอาจจะมีข้าวประจำถิ่นที่ท่านอาจจะยังไม่รู้จัก แต่หลังจากที่ได้ เข้ารับการศึกษาในครั้งนี้แล้วเนี่ย ผมคิดว่าหลายๆท่านนะครับคงคงจะมีข้อมูลเข้าไปดำเนินการหรือไปสืบ หาสืบค้นนะครับว่า ในพื้นที่ของท่านนะครับว่ามีมีข้าวประจำถิ่นอะไรอยู่บ้างที่ยังไม่ได้รับการรับรองจากภาครัฐหรือท่านจะพัฒนาปรับปรุงพันธุ์ ให้เป็นข้าวประจำถิ่นที่มีคุณภาพ มีมาตรฐานนะครับแล้วก็สามารถ แปรรูปหรือทำ จำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์สู่ ตลาดในพื้นที่ข้างเคียงหรือในภูมิภาคของท่านหรือหรือในระดับประเทศอันนี้ก็ ก็ขอ ให้ให้ให้ท่านได้ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าหากดำเนินการ ไปถึงขั้นที่ทำเป็น ธุรกิจหรือสร้างรายได้แล้วเนี่ยมันก็ควรจะ ได้รับการพัฒนานะครับสายพันธุ์ข้าวประจำถิ่นของเราเนี่ยให้มันมีคุณภาพมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็ก็ขอฝากกับพวกพวกเราที่เข้ามาศึกษาในครั้งนี้ไว้ด้วยนะครับ ย้อนกลับมานะครับในข้าวประจำถิ่นของจังหวัดลพบุรีเองนะครับก็มี มีแผนนะครับที่จะพัฒนา เมล็ดพันธุ์ที่ที่ผมได้กล่าวมาข้างต้นนะครับเพราะว่าในจังหวัดลพบุรีเองเนี่ยมีข้าวประจำถิ่นหลายสายพันธุ์มากนะครับ เมื่อกี้ก็ยังคาดว่าอาจจะยังยกตัวอย่างไม่จบเอ้ยไม่เสร็จนะเออยังไม่หมดนะฮะก็ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง สำหรับลพบุรีเองมีข้าวประจำถิ่น รวมถึงที่ยังไม่ได้รับการรับรองพันธุ์ก็มีมีหลากหลายพันธุ์นะครับก็จะขอเล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะ ก็จะมีตั้งแต่ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเลยนะครับซึ่งหลายๆท่านอาจจะได้รับทราบได้ว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยก็คือมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยก็ได้รับการพัฒนาและวิจัยโดยศูนย์วิจัยข้าวลพบุรีนะครับซึ่งก็ เป็นถิ่นกำเนิดทางการวิจัยของของทางราชการนะครับก็ได้ พี่น้องเกษตรกรก็ได้นำไปเพาะปลูกในหลายๆพื้นที่ในหลายๆจังหวัดในประเทศไทยนะครับก็อันนี้ก็เป็นที่ ยอมรับของของเกษตรกรของผู้ประกอบการนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ เป็นข้าวดำละโวนะครับ ซึ่งข้าวดำละโวนี่ คุณสมบัติในในเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นข้าวสีนะครับ เป็นข้าว สีค่อนข้างที่จะออกดำม่วงนะฮะซึ่ง ข้าวตัวนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนขอขอการรับรองอยู่นะครับ ซึ่งก็จะมีคุณสมบัติพิเศษ ขึ้นมาหน่อยก็คือ มีคุณค่าทางโภชนาการค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ซึ่งเทียบกับข้าวอีกอีกชนิดหนึ่งที่มีสีคล้ายคลึงหรือ สีค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะฮะแต่ก็ขอ ขอยืนยันกับพวกเราแล้วว่าข้าวดำละโวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งได้รับการ รับรองจาก สถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะฮะอันนี้ก็ก็ขออนุญาตนำเรียนให้ให้พวกเราได้ทราบ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นหอมกุหลาบนะครับ หอมกุหลาบก็จะเป็นข้าว ข้าว นะครับ แต่ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นหอม แต่ก็หอมไม่มากเท่ากับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งขณะนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก สำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ ได้ให้การ สนับสนุนทำแปลงทดลองแล้วก็ทำการ ขยายพันธุ์อยู่นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งในพื้นที่เราก็มีปลูกนะครับ เอ่อเป็นข้าว ข้าวเหนียวดำเปอร์เซียนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้าวอีกตัวหนึ่งที่มี มีผู้บริโภคครับ นิยมบริโภคนะครับ ซึ่งก็ได้ได้ รับการนะฮะยอมรับจากผู้บริโภค ค่อนข้างที่ ค่อนข้างสูงนะครับว่าเป็นเป็นข้าวเหนียว ชื่อข้าวเหนียวนะแต่แต่จะเอาไปนึ่งหรือ วิธีการการหุงนะฮะจะเอาไปนึ่งเหมือนข้าวเหนียวทั่วๆไปไม่ได้นะต้องต้องใช้วิธีการหุงนะฮะเหมือนเหมือนข้าวไอ้มะลิหนึ่งศูนย์ห้าอะไรพวก เหมือนข้าวขาวทั่วๆไปนะฮะอันนี้ก็ลักษณะอ่าพิเศษของเขาก็จะอยู่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็ อีกสองสามสายพันธุ์นะซึ่งซึ่งเป็นข้าวประจำถิ่นนะครับในใน ของลพบุรีเองเนี่ย ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่ ทำแปลงทดลองนะครับซึ่งก็ในในโอกาสต่อไปนะครับก็คงจะ ได้ประชาสัมพันธ์ได้เผยแพร่ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบว่า อีก สองสามสายพันธุ์เนี่ยนะครับว่ามันมัน ก่อนก่อนที่เราจะประชาสัมพันธ์ก็คงจะต้องหาข้อมูลทางวิชาการมาสนับสนุนนิดนึงนะครับเพราะว่า หากเราประชาสัมพันธ์ออกไปแล้วเนี่ยข้อมูลทางวิชาการมันเกิดไป ขัดแย้งหรือไปซ้ำซ้อนกับสายพันธุ์อื่นมันก็จะ เป็นการที่ไม่ได้รับการยอมรับอันนี้ก็ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับ ในในประเด็นนี้นะครับ ผมก็อยากจะแลกเปลี่ยนนะครับ ให้กับ นักศึกษา BABI รุ่นหนึ่งนะได้ได้มีการแลกเปลี่ยนกันนะครับ มีมีท่านใดที่จะสอบถามหรือว่ามีมีข้อมูลอะไรที่จะมาแลกเปลี่ยนกันก็ ก็ขออนุญาต ในในเวทีตอนนี้เลยนะครับ ว่าท่านใดมีมีสิ่งใดที่จะสอบถามหรือมีสิ่งใดที่จะนำเสนอแนะนำก็ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
นั้นผมขออนุญาตถามนิดนึงครับ การทำการทำเมล็ดพันธุ์ขยายประจำถิ่นเนี่ยมันทำยากไหมครับ ขอสั้นๆสักนิดนึง
ไม่ ขออนุญาตเรียน เรียน ตอบเลยนะครับว่าไม่ได้ไม่ได้ยากหรอกครับว่า พื้นฐานนะฮะในในในตัวของ ของเกษตรกรหรือกลุ่มของของผมเองเนี่ยก็มีพื้นฐานการเรื่องของ การทำเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วนะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ให้กับทางราชการอยู่แล้ว ก็มีพื้นฐานในเรื่อง การ การใช้พันธุ์การผลิตเมล็ดพันธุ์นะฮะการ การดูแลนะฮะการ ควบคุมคุณภาพมาตรฐาน อันนี้เราเราเรามีองค์ความรู้ตรงนี้อยู่แล้วก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาไม่ไม่ได้เป็น ความ อะไรเกินความคาดคาดหมายที่เราจะทำได้นะครับ เพราะว่าเราก็มีองค์ความรู้นะครับ ตัวนี้ก็ขอขอยืนยันนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ ได้ผมเชื่อว่าที่ถ่ายทอดมา เอ่อเพื่อนๆแล้วก็พี่น้องเราที่เข้ามาเรียนรู้ในครั้งนี้น่าจะได้ประโยชน์มากพอสมควร
ครับครับท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ เป็นการเอ่อเรียนรู้ร่วมกันครับขอขอเชิญเลยครับ
ค่ะค่ะขอสอบถามค่ะเมื่อกี้จากที่พี่อนิวัฒน์อ่าแนะนำนะคะว่าอย่างขั้นแรกค่ะเราคือสามารถ อ่าสมาชิกทุกท่านเนี่ยสามารถสืบค้น หรือค้นหาพันธุ์ข้าวประจำถิ่น ที่มีอยู่ในพื้นที่ของตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากถ้าสมมติสืบค้นมาแล้วค่ะหลังจากค้นหามาแล้วว่าในพื้นที่มีพันธุ์ข้าวอะไรบ้าง กับขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำการต่อเพื่อให้เขาวางแผนต่อได้เนี่ยค่ะที่จะทำให้พันธุ์ข้าวนั้นเป็นพันธุ์ข้าวประจำถิ่น หรือว่าต่อยอดในทางธุรกิจได้อะสามารถทำได้อย่างไรบ้างคะพี่
ครับก็ ใน ในเมื่อเราทำการสืบค้นได้แล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเอ่อต้องต้องตระหนักก็คือเราจะทำยังไงให้ข้าวประจำถิ่นของเรานะเป็นที่เอ่อ เป็นที่ยอมรับของของ ผู้บริโภคหรือของสังคมนะครับเพราะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมีข้อมูลทางด้านวิชาการสนับสนุนด้วยนะฮะนอกจากข้อมูลทางด้านวิชาการแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนนะครับเข้ามามาสนับสนุนเราด้วยนะครับมาช่วย ให้ข้อมูลนะครับมาช่วยในเรื่อง ทางด้านวิชาการในเรื่องของเรื่องการตลาดเรื่องการแปรรูปอะไรต่างๆพวกนี้นะเพื่อนำ ผลิตภัณฑ์ของเราหรือข้าวประจำถิ่นของเราเนี่ย เข้าไปสู่ในสังคมผู้บริโภคนะครับซึ่งก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ผลิตของพันผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับการยอมรับนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้นะฮะก็เป็นเป็น ข้อมูลที่ค่อนข้างจะสำคัญนะครับข้อมูลทางด้านวิชาการนะครับอันนี้ก็ขอขออนุญาตนำเรียนครับ
ไม่ทราบว่านักเรียน หรือว่านักศึกษาค่ะที่ร่วมรับฟังกันอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ มีความมีคำถามไหมคะอาจสามารถสอบถามได้นะคะว่าเพราะว่าพี่ๆน่าจะมีพันธุ์ข้าวในประจำถิ่นของตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่จะทำให้อ่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยค่ะ มีความ อ่าบริสุทธิ์หรือว่าจะวางแผนอย่างไรในการผลิตสามารถสอบถามกับทางทางอ่าคุณอนิวัฒน์ได้นะคะ หรือถ้าถ้ายังไม่มีคำถามอาจจะไว้ช่วงท้ายพี่อนิวัฒน์อาจจะเล่าต่อเลยก็ได้ค่ะว่าพี่มีการวางแผนการผลิตอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ก็ขออนุญาตต่ออีกเลยนะครับว่าสำหรับเรื่องการผลิตนะครับแผนการผลิตเรา สำหรับข้าวประจำถิ่นของเราเนี่ยยังยกยกตัวอย่างฮะข้าวดำละโวเนี่ยปีปีหนึ่งนะฮะในในมันเป็นข้าว เรียกอะไรเป็นข้าวนาปีนะครับปีปีหนึ่งปลูกได้หนึ่งครั้งเนี่ยเราเราสามารถที่จะมีออเดอร์นะครับเป็น เป็นข้าวที่แปรรูปพร้อมบริโภคแล้วเนี่ย ปีหนึ่งก็ประมาณเจ็ดเจ็ดร้อยกว่าตันนะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นเป็นความ เป็นความความสำเร็จของเราอีกอีกก้าวหนึ่งนะครับซึ่งเราเราสามารถที่จะ วางแผนการ การผลิตวางแผนเรื่องการตลาดเรื่องการแปรรูปนะอันนี้ก็ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราเรา พอใจนะฮะว่าเราก็สามารถที่จะบริหารจัดการผลผลิตของเราได้ได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่จะสร้าง คุณค่านะครับทาง ทางทางจิตวิญญาณนะฮะอันนี้ ที่เราเราก็ค่อนข้างที่จะนิยมใช้กันนะเรื่อง จิตวิญญาณของ ความเป็นชาวนานะครับเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องสังคมนะฮะอันนี้เราเราก็สามารถที่จะ สอดแทรกเข้าไปได้ครับอันนี้ ก็คงจะประมาณนี้นะฮะ
แล้วอย่างในเรื่องของการจัดทำแปลงผลิตพันธุ์ข้าวประจำถิ่นอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถต้องแยกแปลงออกมาไหมคะต้องแยกจากแปลงพันธุ์ข้าวพันธุ์อื่นไหมหรือว่า วางแผนอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ การผลิตข้าวประจำถิ่น มีความจำเป็นนะต้องต้องแยกแปลงนะเพราะเราจะไม่ไม่ไม่ปลูกรวมกัน เลยนะ เราก็ต้องการ ผลิตภัณฑ์ของเราก็ก็ต้องต้องการความคุณภาพด้วยนะครับเพราะว่าหากเราไปปลูกปะปนหรือไปปลูก ซ้อนกับพันธุ์อื่นเมล็ดพันธุ์อื่นนะฮะปลูกสลับกันอย่างเงี้ยมันมันอาจจะมีการเจือปนของเมล็ดพันธุ์อื่นอยู่นะฮะซึ่งก็จะทำให้คุณภาพและ มาตรฐาน ข้าวประจำถิ่นของเรานั้นมีประสิทธิภาพที่ที่ด้อยลงนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งสำคัญเลยฮะเรื่องการการแยกแปลงนะครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
อ๋อได้ครับผมชื่ออนิวัฒน์ไพรดำนะครับ ศูนย์เก้าสอง ห้าหนึ่งเจ็ด สองสามหกห้าครับ
ขอบคุณครับ
ขอขออนุญาตในในที่เอ่อซูมวันนี้นะมีสองท่านที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกันพี่สมัยครับ พี่สมัยอยู่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่อยู่
คุณสมัย
อยู่ครับผม
อ่าอยู่ค่ะ
พี่สมัยครับ
อยู่ครับสวัสดี ครับผม
ขออนุญาตแลกเปลี่ยนกับทาง พื้นที่ของพี่หน่อยครับว่า เป็นไงบ้างครับพี่ เล่าสู่
คือ
พี่พี่น้องเราในหลักสูตรได้ได้รับทราบด้วยครับพี่
คือของผมก็ทำ ทำหลากหลายทำมะลิเป็นหลักแล้วก็ ข้าวสีข้าวคำว่าข้าวสีก็คืออาจจะมีที่ที่ทำก็คือข้าวลืมผัวข้าวเหนียวลืมผัวคือ คือผมพยายามทำในส่วนที่ที่ ตลาดมีแหละ มะลิมันเต็มที่อยู่แล้วเรื่องเรื่องออเดอร์นะไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าเรา วันนี้คือคือทำยังไงเราจะทำให้เป็นเป็นเอ่อ เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ที่ ที่บริสุทธิ์ที่สุด คือคือสื่อที่ กำลังทำอยู่นะครับ
อ่าครับพี่
อยากให้พี่นิวัฒน์ค่ะอ่าร่วมแลกเปลี่ยน ในเรื่องของคือมันมีจุดเด่นยังไงคะพอเราทำข้าวประจำถิ่นได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อดีของการที่เราหาข้าวประจำถิ่น เจอ
ครับ สำหรับข้อข้อดีนะฮะก็ ก็อย่างเอ่อที่ที่ว่าทุกคนน่าน่าจะทราบนะฮะก็เป็นการอนุรักษ์นะฮะ ออนุรักษ์ของของในในพื้นที่นะอย่างเช่นพันธุ์ข้าวอย่างเงี้ยที่เราเราพูดถึงเรื่องเรื่องข้าวก็คงจะเป็นเรื่องพันธุ์ข้าวนะเป็นการอนุรักษ์ ข้าวประจำถิ่นนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือการสร้าง นะครับสร้างมูลค่านะครับ ข้าวประจำถิ่นเนี่ยซึ่งมันมีมูลค่าอยู่ในตัวของมันเองแล้วมีมีมีทั้งมูลค่ามีคุณค่านะครับอยู่ในตัวของมันเองอยู่แล้วเนี่ยมัน มันสามารถที่จะจะยกระดับนะครับ เกษตรกรหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้ให้ไปสู่ สังคมที่ที่กว้างขึ้นหรือไม่ก็สังในสังคม โลกนะฮะ ซึ่ง ก็จะ มันก็จะเป็น คิดว่ามันก็จะมีมีข้อดีอ่ะข้อดีหลายหลายหลายประการเลยแหละเพราะว่าหากเรายกระดับหรือเพิ่มคุณค่าเพิ่มมูลค่าเข้าไปแล้วเนี่ยมัน มันสามารถที่จะตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจของ ของผู้ประกอบเอยของเกษตรกรเองของผู้ประกอบการหรือแม้แต่ของของประเทศอันเนี้ยมันก็จะเป็น สิ่งที่เราสามารถที่จะ จับต้องหรือว่ามองเห็นได้นะครับอันนี้ก็ขอขออนุญาตนำเรียนเลยละครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่นิวัฒน์อ่าไม่ทราบว่าพี่นิวัฒน์มีอะไรมีประเด็นไหนที่อยากเพิ่มเติมหรือพี่คาแวนมีประเด็นเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ ผมเชื่อว่าพี่นิวัฒน์ก็ก็โชว์ความเป็นเป็นลพบุรีแล้วก็น่าจะ พี่น้องของเราที่เข้ามาเรียนในวันนี้ก็น่าจะได้ได้ได้เห็นหลายๆอย่าง เสร็จแล้วผมคิดว่าถ้าพวกเรามีอะไรที่ที่อยากจะถามยังไม่ถามตอนนี้ก็ติ๊กไว้ก่อนก็ได้นะครับ ส่วนพี่นิวัฒน์เองอาจจะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเสร็จแล้วก็รบกวนพี่นิวัฒน์นิดนึงเมื่อสักครู่เราค้างกันไว้ว่าเราผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะเห็นตัวอย่าง สัก อาจจะเป็นอีกสักระยะหนึ่งแล้วกลับมาเอาตัวอย่างโชว์สักเล็กน้อยได้ไหมครับพี่นิวัฒน์
ได้ครับได้ครับ
ได้ต้องขอบคุณพี่นิวัฒน์มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่นิวัฒน์ที่พี่นิวัฒน์นะคะให้อ่า ขั้นตอนนะคะในการเราจะทำข้าวประจำถิ่นอย่างไรขั้นแรกเราก็คือต้องอาจจะพูดคุยกันในในพื้นที่ของเราก่อนว่าในพื้นที่ของเราอ่ะร่วมกันค้นหาสืบหาว่าพื้นที่เรามีข้าวประจำถิ่นอะไรถูกต้องนะคะแล้วเพื่อเราที่เราจะสร้างการยอมรับพันธุ์ข้าวประจำถิ่นนั้นเพื่อโดยการมีข้อมูลทางวิชาการมารับรองสนับสนุนแล้วก็ร่วมกับทางหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะเพื่อที่ทำให้ข้าวเนี้ยไปสู่ผู้บริโภคได้หรือเป็นการยอมรับของตลาดนะคะ